โอ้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 
มันเก็บไป ไม่ไม่ แปะแป้งแป้งแป้ง ไม่เอายาป่ะไม่เอากาแฟ
เออเอาน้ำฮ้อนมาเลย แม่เอายา โอ้ โอ้นอนเห่าก็ตื่นขึ้นง่วงวะ
นี่อย่างไร โอ้ใส่น้ำลายต้องพอนะ
กินกินกินน้ำฮ้อนบ่แม่นกินกาแฟ กินน้ำฮ้อน เอาขนมบ่เนี่ย เอาขนมมากินกับแม่
ขนม
ขนม ซุป
เอาขนมมากินกับก่อน ขนมมันอยู่ในตู้เย็นนะ ว่าขนมมันดีบ่ บ่คักเลยครับ บอกขนมก่อน กินหมดแล้ว มันทำผัก แป้ง กินบ่ขนมลูก
โอ้ยมองมันแดดกับ อยู่แล้วเนาะ หน้าบ้านมันแดดอยู่หน้าบ้านนะ
ใส่รสจานให้เป็นบ้า เออพอละ
หน้าเฮาน่ะ คำเฮาสิอันนั้นน่ะเฮาต้องเอาแมคโครใหญ่เด้เนาะ เลาะเนาะมันค่อยสิได้
อืมมันคุยไง
เออ
มันคือบ่ได้ครับ เพราะไงครับ
อืม พอสิเลาะอันแล้วก็เอามาโปะตรงกลางติ บ่ฮื้ออันโอ้อันเฮ็ดตรงขอบมันติ
อืม
เลาะโปะตรงขอบมัน ตรงกลางก็ปล่อยไว้จั่งซั้นล่ะติ
อืมกลางปล่อยไว้เฮ็ด คิดไว้น้ำเขาซื้อ
อืม
เฮ็ดประมาณกวางมันสองวาเนี่ยครับ ห้อง ประมาณสองเมตรห้อง
หลายปีไปพุ่นแล้วเนาะ
อืม
หลายปีไปพุ่นแล้วเนาะ
อืม
ว่าว่าสิมีโครงการเฮ็ดหยังค่อยว่ากันเนาะให้มันแน่นอนก่อนเนาะ
อืม
ว่าลูกสิเฮ็ดหยังเนาะ
โฉนดเป็นโฉนดเรียบร้อยหมดแล้วเฮ็ดหยัง
ก็ว่าหั่นแหละ พูดถึงว่า เป็นแล้วก็ท่าลูกก่อนหั้นน่ะ
อืม
เพราะว่า เพิ่นหาเงินทัน เพิ่นก็คำสนามบินบึงกาฬแล้วเพิ่นก็สิมาคำเพิ่นหาเงินทันเด้คำหาทันคำหาบ่ทันก็ ปล่อยไป เงินเดือนอาจสิถูกอาจสิหมื่นสองหมื่น
อืม
หมื่นกว่าสองหมื่นนี่ล่ะบ่เกินนี้ดอกเพิ่นว่า แต่ว่าอยู่ใน คัดเจีย
ชัดเจนละ ของภาษาเป็นเนี่ย
อืม เพิ่นเก่งภาษาอังกฤษเนาะ
อืม เราภาษาไปเขาบอกเนี่ยเขาเสียงสนามบิน
อืม
ตอนเห็นงานสนามบินก็ภาษาไปเขาบอก ตุ้มสาบหาเขา
อืม
อืม อันนี้ดึงเอาเขาบอกเขาเขาบอกกันพอแรมถึง
ของมันเบิดนั่นละ
อืม
เบิดทุกอย่าง
มันก็ ขยันเอาเนาะมันก็ได้นะ เขาเขาพวกนี้คันบ่ขยันก็ผิดไป <coughs> เห็นมันแล่นหางานเนาะ มันสั่งขนมเฮ็ดโต๊ะให้มันเนี่ย มื้อมื้อนี้เอาเฮ็ดโต๊ะให้มัน
โต๊ะยัง
โต๊ะอันหยังเด้งดึงมันน่ะเฮ็ดเฮ็ดโต๊ะหยังมันซ่อมโต๊ะมันน่ะ
อืม
เออไปเรื่อย ตำโต๊ะให้มันก่อน มันสิไป มันไป เหมาที่ไปแล้ว เช่าที่ไว้แล้ว บ่ต้องเสีย มันคือมันจะมีงานงานให้ พอนางแบบ เอาไปมาทางนี้ มีแต่โต๊ะให้เขาแล้ว เอาแรงงานดีเนาะวันนี้เนาะ เขาบอกว่าแล้วเนาะ
ขยัน
ขยันมุ่งมั่นนะงานอย่างของ บดแล้วพวกนี้เนาะบดยากครับเบ็ดอะ
มันบ่สนการบ้านการเมือง มันสนแต่การหาเงินของมัน
อืม
ไผสิกินสิเล่นสิเที่ยวบ่สน
อืม กับเอาว่างกับเบิ่งน้องมันเนาะ เห็นน้ำน้องเรื่อยๆเนี่ย
นำน้องใส่
วุฒเนี่ย
อ้าย
อายมันเหรอน้ำอายมัน ก็น้ำเรื่อยๆนะเนาะ ลงมาคันอยู่บ้านเชียงกับขี่รถน้ำ สิไปใช้อัน ไปอย่าไปโดนเด้อเปล่ามา พอพอพอวันอายที่บอก ผมว่ามันน้องมันเนาะ ไปเข้าเรียกไปโดนนะเข้ามา ลูกพี่เพิ่นเด้อ
แน่จักเศร้าสิ
ฮะ
ขอเขาแน่จักเศร้า
อืม
เอาส่ำนี้ล่ะเอาหลายกว่านี้บ่ได้
เออ อืมผมหักอายมันเลยเนาะ
อ๋อก็ฮัก <laughs> พอก็ได้
อืม เราเห็นมันคุยอายมันดีอายเนาะ
อืม มันก็รู้จักว่าอ้ายมันเป็นหยังอยู่เนาะ
เออแม่นอยู่ จะไปไกล พามา ว่าอายเพิ่นบ่เปล่ายับยาง โอ้ยอัน มันนึงอันอันโอ้ยมันเป็นหยังบ่แล้วบ่ปลาบ่ให้บ่แล้วเด้อบ่เฮ็ดซอยไปเฮ็ดซอยแน่น่ะมันบ่ซอยซอยไว้เด้อปลาบ่นึงเขาก็บอกผมลงท่อเด้อบ่นึงซุบ่ท่อลงนั่นแหมมันก็จะค่อยไปท่อ ผมบ่ซอยแล้วบ่ได้เงินเนาะ ซอยแล้วปีเอ้ย เฮ้ย บ่ได้เงินแล้วเนาะอันอันอัน อันขาย่างขาขยับนี่เป็นเงินเด้เนาะแม่นเอ้ยฮู้จักว่าของเฮาอีหลี เอาอีหลีอาจารย์บอกว่าคนฉลาดนะ มันธรรมดาแล้วเนาะคนเฮาขาขยับเป็นเงินแล้วเนาะ โอ้คักเลย มีหน้าถึกตอกแม่บอกโกบตอนเดียวบาทมันสิขึ้น บ่แม่ผมอยากเว้านำมาเลยไปอาลาดด้วยเลย
อันหามันหูเมือมันก็หูเมืออยู่
อืม หลอกใส่มันปี้เลย มันหลบลงทอซอย
ขอบคุณค่ะ ดอนเฟมิลี่ค่ะ เข้ามาชมคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ดอนเฟมิลี่นะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามหนึ่งกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะดอนเฟมิลี่ค่ะ
บ่ได้เงินบ่ลงแล้วเว้ย
บอกติดหัวด้วยสิ
เออเอาโตแล้วก็เพิ่นก็หอน บ่ธรรมดาแล้วสิรอใส่เพิ่นวะ
เอ้ย
แต่มีอันเดียวที่รอเพิ่นได้น่ะ ขวด
อืม
เฮ้ยขวดมีดิมีขวดดิ เทิงเดินเทิงกัน แต่ต้องเฝ้าเฮ็ดเนี่ยเจ้าคนข่อยได้นั่งกินแล้วเนาะ ใครกินดูหันข่อยนอนแล้ว เฮ้ยแต่หมอยางหน้าบ้านถาจนเที่ย
เย็นเจี๊ยบ
เย็นแล้วกระเบื้องเนาะ สุดอยู่นี่แล้วกระเบื้อง โอ้แก่อยู่บัด จางจางจางปัง จางปังฟ้า จางจางจางฟ้าจีป่าเก่าเลี้ยงลาย น้ำตาไหลส่วนหัวใจ อยู่กับนาง ยานแต่เจ้าคือสินั่งน้องน้ำตา คลิปนี้จบเพียงแค่นั้นนะครับ เอฟ ซี คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ